สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงความรักให้กับชาวราศีตุลในเดือนกันยายนค่ะสำหรับเวอร์ชันนะคะ เมย์แปะไว้ให้คุณในใต้คลิปวิดีโอแล้ว คุณสามารถที่จะไปเช็คกันได้เลยค่ะ คลิปนี้จะเปิดออกเป็น3 part นะคะ นั่นก็คือ part ของคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคู่รักที่มีประเด็นนะคะสำหรับคนที่เลิกกันไปหลายปีแล้วเมย์แนะนำให้คุณดู part ของคนโสดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเริ่มกันที่คนโสดกันก่อนเลยนะคะ ขอดู 5 ลัคนาราศีนะคะ ที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญให้กับชาวราศีตุลในเดือนนี้หน่อยค่ะ ราศีแรกนะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ ราศีมังกรนะคะ ราศีตุลธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ และราศีกันย์ เดี๋ยวเมย์ขอให้คำแนะนำนะคะ ให้กับคุณในเดือนกันยายนนี้หน่อยค่ะ ขอให้คำแนะนำให้คุณ3ใบ ชาวราศีตุลในบางท่านถ้าคุณติดสินบนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ติดสินบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ากับใครก็แล้วแต่คำสัญญาที่คุณให้เอาไว้ คุณจำเป็นที่จะต้องทำตาม คำสัญญาที่คุณให้ไว้ ถ้าคุณบนบานศาลกล่าวกับใครไว้ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพองค์ไหนไว้นะคะ ถ้าได้แล้วคุณต้องไปแก้บน ในเดือนนี้ค่ะ คุณมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้ไปช่วยเหลือคนอื่น หรือถ้าคุณกำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่ในเวลานี้ค่ะ เดี๋ยวจะมีคนนะคะ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ ในเดือนนี้คุณอาจจะต้อง ปรับจูน energy ของตัวเองสักนิดหนึ่งนะ ชาวราศีตุลเนาะ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอดูความรักของคุณหน่อยค่ะ ในเดือนกันยายนนี้นะ จะมีใครเข้ามาสู่ชีวิตของคุณไหม เจ็บหนักมาเลยอะ ในบางท่านคุณเพิ่งจะ move on มาเลยนะ ชาวราศีตุล หรือว่าอดีตครั้งเก่าอะค่ะ มันทำให้คุณเจ็บมากๆเลย ไม่อยากจะบอกค่ะว่าอะไรที่จบไปแล้วอะเนาะ มันก็ ปล่อยให้มันจบไปนะคะ ถ้ามันมีโอกาสได้วนกลับมาใหม่อะเดี๋ยว มันก็จะได้วนกลับมานะชาวราศีตุล ถ้าคุณกับเขายังมีวาสนาต่อกันหรือเรื่องราวของคุณกับเขายังไม่จบ เมื่อถึงเวลาเขาก็ต้องกลับมานะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันจบแล้วอะคุณก็อาจจะต้องปล่อยให้มันจบไปนะคะ สุดท้ายแล้วคุณไม่สามารถที่จะควบคุมความรู้สึกของใครได้นะ คุณไม่สามารถที่จะควบคุมความรักหรือว่าความรู้สึกของใครได้เนาะ ไหนเมย์ขอดูหน่อยค่ะ เมย์มองว่าในเดือนนี้ค่ะชาวราศีตุลคุณอาจจะวางแผนในเรื่องของการเดินทางด้วยนะอาจจะเดินทางไปพักผ่อนท่องเที่ยวหรือว่าไปทำงานนะคะก็ดีแหละแต่ทีนี้คือการเดินทางของคุณนะคะจะนำพาคนรักจะนำพาความรักให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นกับคุณคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่พูดตรงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวจริงจังค่อนข้างที่จะซีเรียสอะค่ะใช้ชีวิตแบบซีเรียสอะ แต่เขาเป็นคนที่รักใครรักจริงนะนอกเหนือจากนั้นค่ะเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วด้วยนะคะ มีเงินอีกต่างหาก โปรไฟล์ดีเลยอะ ดีมากเลยค่ะชาวราศีตุลคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนี่แบบดีทุกอย่างเลยนะแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงหรือว่าน่าจะเป็นคนที่เก็บตัวอยู่พอสมควรไม่ได้ friendly กับทุกคนอะแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่เลือกคบเพื่อนเลือกคบคนที่จะคุยด้วยเลือกคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของเขาค่อนข้างที่จะเหมือนกับมีกฎเกณฑ์ เป็นคนที่ไว้ใจใครยากด้วยค่ะตัวเขาอาจจะเคยผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีมาหรือว่าอาจจะเคยโดนหักหลังนอกใจแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างกับที่บอกว่าเขาน่าจะเคยมีประวัติในเรื่องราวของความรักที่ไม่ค่อยโอเคมา มันเลยทำให้คนคนนี้ค่ะ จะเลือกอะไรแต่ละอย่างเลือกแล้วเลือกอีกโดยเฉพาะเลือกคู่เนี่ยค่ะเรื่องเยอะมากเลือกอยู่นั่นแหละไม่ใช่เป็นคนที่ใจร้อนนะเป็นคนตรงแต่ไม่ใช่คนใจร้อนไม่ใช่คนโผงผางแต่เป็นคนตรงที่คิดวิเคราะห์วางแผนไตร่ตรองหรือว่าแบบพิจารณาสิ่งที่จะทำเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ มีคนเคยถามเมย์ว่าเขา perfect ขนาดนั้นน่ะเขาจะเหลือถึงเราเหรอ คุณรู้ไหมว่าคนที่ perfect มากๆอะค่ะ เวลาจะเลือกอะไรแต่ละอย่างเนี่ยต้องเป๊ะนะทุกคนจริงๆไม่เคยเจอมากับตัวค่ะเพราะฉะนั้นน่ะ คนที่ไม่ใช่ มันก็คือไม่ใช่อะค่ะเขาอาจจะไปเจอคนที่ไม่ใช่ไงนึกออกไหมเขาอาจจะไปเจอคนที่เขารู้สึกว่ายังไม่ใช่อะแต่พอมาเจอคุณน่ะเขาก็อาจจะรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่คุณคือคนที่เข้ากับเขาได้อะค่ะมันไม่ได้หมายความว่าคนที่ perfect อะค่ะจะต้องคู่กับคนที่ perfect ทุกอย่างนะ คนที่ perfect มากๆอะค่ะอาจจะเป็นคนที่เลือกคนด้วยนิสัยหรือว่าเลือกคนด้วย ความสบายใจ คุณอาจจะเห็นคนคนนี้เขาประสบความสำเร็จแล้ว ทั้งหน้าที่การงานโปรไฟล์ การเงิน สวยหล่อดูดี แต่ไม่อยากจะบอกค่ะว่าคนคนนี้ภายในเขาไม่ได้ perfect อย่างที่คุณเห็น เขาอาจจะเคยผ่านการโดนทำร้ายความรู้สึก อาจจะเคยโดนหักหลังนอกใจ อาจจะเคยโดนทิ้งให้ต้องโดดเดี่ยว อาจจะแบบ กลายเป็นคนที่ผิดหวังในเรื่องราวของความรักหลายๆครั้ง มันจะมีคำถามที่ว่า คนที่ประสบความสำเร็จทำไมถึงผิดหวังในเรื่องของความรักบ่อยครั้ง เนี่ยแหละค่ะ คนคนนี้แบบนี้เลย อันนี้คือคนที่คุณจะได้เจอนะ คนคนนี้ค่ะชาวราศีตุล เขาเป็นคนที่ เขาไม่ได้รักใครง่ายๆ แต่ถ้าเขารักแล้วเขารักเลย คุณจะได้เจอกับเขานะคะ ผ่านการเดินทาง อาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกับคุณหรือว่ามากกว่าคุณประมาณ 5 ปี เดี๋ยวเมย์ขอดูไพ่คำแนะนำให้กับคุณเลยค่ะ อย่างที่บอกเลยค่ะ ว่าคนคนนี้เขา perfect แล้ว เขาอาจจะมีหลายๆอย่างที่ครบแล้ว ทีเนี้ยการที่ เขาครบแล้วอะค่ะ เขาไม่จำเป็นที่จะต้องรีบในความสัมพันธ์หรือว่าต้องรีบเลือกใครมาเป็นคู่ชีวิต เขาเรื่อยๆเลยค่ะ คนคนนี้คุณจะได้เจอกับคนที่เขาเรื่อยๆเลยค่ะ เขาไม่ได้เรื่อยแบบว่า ไปเดทกับคนนั้นทีเดทกับคนนี้ทีนะ แต่เขาเป็นคนที่ พิจารณาคนเยอะอะดูนิสัยใจคอศึกษา หารายละเอียดหาข้อมูลก่อนที่เขาจะคบใครหรือว่าก่อนที่เขาจะดึงใครเข้ามาในชีวิตอะเพราะคนคนนี้เวลาที่เขารักใครแล้วอะเขารักจริงเขารักจริงนะคะพร้อมทุ่มเทจริงจังจริงใจให้ได้ทุกอย่างเลย แต่ทีเนี้ยก่อนที่เขาจะเลือกใครอะเขาก็ต้องแบบพิจารณานิดนึงเนาะเพราะว่าเขาจะให้ใจใครสักคนอะ คุณจะได้เจอกับคนที่เขามีลักษณะแบบนี้นะชาวราศีตุล คุณอาจจะต้องอดทนกับคนคนนี้นิดหนึ่งนะคะ ด้วยความที่เขาอาจจะทำอะไรช้าหรือว่าด้วยการที่เขาอาจจะ คิดเยอะเลือกเยอะ อะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณช้ามากค่ะ คุณอาจจะต้องอดทน คุณอาจจะได้เจอกับคนที่ โอเคแหละ เขาเลือกเยอะ แต่ถ้าเขาเลือกแล้วเขามั่นคง ถ้าเขาเลือกแล้วเขารักเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องอดทนกับคนคนนี้นิดนึง ถ้าคุณอดทนได้เมย์มองว่าคุณจะได้ของขวัญราคาแพงเลยอะคุณจะได้ของขวัญชิ้นโบแดงที่ดีเลยอะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ เดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ใน part ของคนคุยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูลัคนาราศีนะคะ ของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะ ขอ 5 ราศีนะคะ ราศีแรกนะคะ ราศีมีนค่ะ ราศีเมถุน ราศีกันย์ ราศีสิงห์ และราศีพฤษภนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอให้คำแนะนำให้กับคุณในเดือนนี้หน่อยค่ะ ในเดือนนี้นะชาวราศีตุลไม่อยากให้คุณนะคะพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ตัดความ toxic ความดราม่าเนาะก่อนที่คุณจะเข้านอนนะคะเคลียร์ energy ของตัวเองให้ดีนะสำหรับบางท่านนะคะ คุณมีความรู้สึกฝันร้ายหรือว่านอนไม่พอหรือว่าอาจจะรู้สึก นอนหลับไม่สนิทด้วยอะซึ่งมันอาจจะส่งผลในเรื่องของสุขภาพของคุณนะคะ เรื่องอะไรที่คุณไม่แน่ใจอะไม่อยากให้คุณแบบเก็บไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งโผงผางหรือว่าอย่าเพิ่งแบบไปพูดอะไรก่อนอะ ก่อนที่คุณจะแบบ เจอหลักฐานจริงๆหรือว่าคุณอาจจะแบบต้องหาข้อมูลแน่นๆจริงๆก่อนที่คุณจะ ไปชวนใครทะเลาะหรือว่าไปมีปัญหากับใครอะเนาะขอให้เป็นข้อมูลที่จริงนะคะจริงแล้วถึงพูดได้มั่นใจแล้วถึงพูดได้โอเคเนาะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่ออกมาเตือนนะคะแล้วก็สำหรับบางท่าน ในเดือนนี้ค่ะคุณจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่าคุณจะมีไอเดียดีๆนะคะในเรื่องของการทำงานหรือว่าในเรื่องของการเรียนนะคะรวมถึงในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยนะสำหรับในเดือนกันยายนนี้ค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอดูสถานการณ์ความรักของคุณกับเขาหน่อยนะคะ ในบางท่านคุณเจอกันผ่านโลกออนไลน์หรือเปล่าคะต่างชาติต่างศาสนาด้วยก็ได้นะแชทกันเยอะส่วนใหญ่จะแชทกันเยอะมากกว่าที่จะมาเจอกันด้วยหรือเปล่าคุณอาจจะแชทกับเขามากกว่าที่ เจอกัน จะเจอกันแบบตัวเป็นๆอะไรแบบนี้ค่ะพูดคุยกันแบบตัวต่อตัวอะไรแบบเนี้ย ในความสัมพันธ์นี้ค่ะมันมีการตกลงกันที่ มันไม่โอเคสักเท่าไหร่อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอาจจะคิดกันคนละอย่าง ความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกท้อด้วยนะคุณรู้สึกผิดหวังคุณรู้สึกหมดกำลังใจในความสัมพันธ์นี้คุณเริ่มรู้สึกถอดใจแล้วนะ คนให้ก็คือคนให้คนรับก็คือคนรับ เขานิ่งมากเลยค่ะชาวราศีตุล ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไม่ขยับเลย คุณอาจจะดีลกับคนที่เขานิ่งมากๆพูดน้อยตอบน้อย พูดแต่เรื่องที่จำเป็นพูดแต่เรื่องที่อยากพูด บางท่านคุณอาจจะเหมือนกับไปรับรู้เรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกช็อกด้วยก็ได้นะ หรือว่ามันมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค หรือคุณอาจจะไปเจอกับประเด็นดราม่าที่คุณรู้สึกรับไม่ไหวอะ ในบางท่านเขาอาจจะมี คนที่เขาจริงจังด้วยอยู่แล้ว แล้วมันอาจจะไม่สามารถ plan ในเรื่องของอนาคตได้ อาจจะไม่สามารถที่จะ plan ในเรื่องของ การไปต่อในความสัมพันธ์นี้ด้วยก็ได้นะคะ อันนี้คุณลองไปปรับใช้อีกทีนะ เพราะว่าเมย์ก็ไม่รู้ว่าใครมาก่อนมาหลังเนาะ คุณอาจจะต้องไปปรับใช้กันอีกทีหนึ่งนะคะ ในเรื่องของบุคคลที่2หรือว่า1 2 3อะไรแบบเนี้ย ค่ะ ในความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อนข้างที่จะพัฒนาได้ช้า หรือว่าอาจจะพัฒนาไม่ได้เลย อาจจะติดในเรื่องของอุปสรรคบางอย่าง หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกไปต่อไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เขาทำ หรือว่าเป็นปัญหาที่อาจจะเขามีคนของเขาอยู่แล้ว หรือว่าเขามีใครอยู่แล้ว หรือว่าเขาดึงใครเข้ามาเนาะ อันนี้คุณเอาไปปรับใช้ในความสัมพันธ์ของคุณอีกทีนะ ก็จะประมาณนี้แหละที่เมย์ได้จากหน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะในเดือนกันยายนนี้นะ เมย์มองว่าในเดือนนี้ค่ะ คุณจะเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง คุณจะเลือกทำสิ่งที่คุณควรทำมากกว่า คุณน่าจะเข้าใจในสถานการณ์นี้แล้ว หรือคุณอาจจะพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว คุณเริ่มที่จะมองถึงปัญหาในชีวิตจริง และคุณไม่ได้โลกสวยอีกแล้ว อันนี้ต้องขอพูดตรงๆนะ คุณอาจจะไม่ได้โลกสวยอีกแล้วในความสัมพันธ์นี้ เมื่อก่อนคุณอาจจะจินตนาการหรือว่าวาดฝันในความสัมพันธ์นี้เอาไว้อย่างดีแต่ณเวลานี้ค่ะ คุณไม่ได้โลกสวยแบบนี้อีกแล้ว แล้วก็ตัวคุณน่าจะเหมือนกับตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ละ คุณน่าจะฮีลตัวเองได้ละ สักประมาณเลเวล1นะคะ คุณเริ่มที่จะกลับมาสนใจตัวเอง ให้เวลากับคนในครอบครัว เมย์มองว่าหลังจากที่คุณ move on ค่ะ เดี๋ยวจะมีคนใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ทั้งคนที่ไล่เลี่ยกับคุณนะคะ หมายถึงอายุ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ คุณอาจจะเจอกับเขาผ่านการทำงานด้วยก็ได้นะคะ เมย์มองว่าชีวิตของคุณอ่ะมันจะมีการพัฒนาแบบที่กระทันหันเลย จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเลยนะคะ เมย์มองว่าในเดือนนี้คุณจะสนใจในเรื่องของตัวเองมากขึ้น และผลลัพธ์ของการที่คุณกลับมาสนใจตัวเองมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับ โดยเฉพาะคนใหม่ๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณด้วย เมย์มองว่าหลังจากที่คุณ move on ค่ะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณเยอะมากๆเลยนะ ถ้าคุณเปิดใจ เมย์มองว่าความผิดหวังเสียใจของคุณมันจะค่อยๆบรรเทา คุณจะเริ่มกลับมาแฮปปี้กับชีวิตของตัวเองได้ คุณจะสามารถฮีลตัวเองได้นะคะ ขอเพียงแค่คุณเชื่อมั่นว่า คุณฮีลตัวเองเนี่ย เพื่อสิ่งที่คู่ควรกับคุณ เพื่อสิ่งที่จะดีกว่า กับความสัมพันธ์นี้เมย์มองว่าคุณอาจจะ ไม่ได้อยากเสียใจอีกแล้ว ไม่ได้อยากที่จะกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณเจ็บปวดอีกแล้วอะค่ะ อย่างกับที่บอกว่าคุณน่าจะมองความสัมพันธ์นี้แบบในโลกของความเป็นจริงแล้ว คุณไม่ได้แบบโลกสวยอีกแล้วอะ โอเค เดี๋ยวเรามาขอให้คำแนะนำกันหน่อยเนาะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนะ เมย์มองว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็น คนที่คอยให้คำแนะนำคนอื่นในเรื่องราวของความรัก หรือว่าคุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีสำหรับคนที่ เขามีปัญหา และในเวลานี้ค่ะไพ่แนะนำบอกว่าเมื่อคุณช่วยเหลือคนอื่นได้แล้วอะค่ะมันถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องเอาคำแนะนำเหล่านั้นที่คุณเคยมอบให้กับคนอื่นนะคะ เอามาใช้กับตัวเอง เอามาให้กำลังใจตัวเองค่ะมันถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะต้องเติมพลังให้กับตัวเองนะคะสำหรับชาวราศีตุล เมย์มองว่าตัวคุณนะคะมีความกล้าหาญมากพอที่จะขับเคลื่อนตัวเองไปในจุดที่คุณต้องการจริงๆ เมย์อยากให้คุณนะคะจินตนาการถึงชีวิตคู่ที่คุณอยากจะมี คนรักที่คุณอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย ถ้าในเวลานี้ค่ะคนคนนี้ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับคุณหรือว่าไม่สามารถที่จะพาคุณไปให้ถึงจุดหมายปลายทางที่คุณวาดฝันไว้ได้อะค่ะ เมย์แค่รู้สึกว่าคุณอาจจะต้องกลับมาพิจารณาใหม่เนาะมันถูกแล้วค่ะที่คุณจะไปต่อกับชีวิตของตัวเองถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขาไม่สามารถที่จะเป็นคู่ชีวิตให้กับคุณอย่างที่คุณต้องการหรือว่าเป็นคู่ชีวิตให้กับคุณ ที่จะคอย support คุณซื่อสัตย์หรือว่าจริงใจแล้วมอบความรักให้กับคุณได้ในระยะยาว คุณไม่มีเวลามากพอค่ะ ที่จะมาเสียเวลากับความรักที่มันไม่ชัดเจนหรือว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จะทำให้คุณต้องรอต่อไปเรื่อยๆนะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงนะคะ ให้กับคนมีคู่ที่มีประเด็นกันต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ใน part ของคู่รักที่มีประเด็นและมีปัญหานะคะ ก็สำหรับ part เนี้ยค่ะ ถ้าคุณเลิกกันไปหลายปีแล้วอะ หรือ เขาเคยทำให้คุณเสียใจมากๆ นอกใจคุณหรือว่าเคยทำให้คุณรู้สึกแย่อะ ไม่อยากให้คุณดู part ของคนโสดได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเลิกกันไปหลายปีแล้วอะเพราะ จะมีบางท่านที่ คุณเลิกกันไปนานมากแล้วอะแต่คุณก็ยังคงแบบมาดู part นี้ แล้วพอคุณดูอะคุณก็จะเหมือนแบบโกรธแค้นเคืองโกรธอะไรแบบเนี้ยกับคู่ที่เป็นประเด็นของคุณทั้งๆที่ มันจบกันไปนานแล้วอะแล้วการที่คุณมาดูไพ่ในวันนี้ค่ะ แล้วการที่คุณกับเขาเลิกกันไปหลายปีแล้วอะค่ะ นั่นมันหมายถึงว่าคุณกับเขาไม่ใช่คู่รักกันแล้วค่ะ คุณคือคนโสด part ที่จะมีปัญหามากที่สุดเลยอะค่ะ ที่ไม่จะได้รับคอมเมนต์แย่ๆ นั่นก็คือ part นี้แหละ คือก็จะเป็น part นี้แหละที่ คุณโกรธแค้นมาจากไหนไม่รู้อะแต่คุณมาลงที่เรา แล้วคุณก็มาล้ำเส้นเราด้วยการ สบถคำหยาบออกมา แล้วก็ด่าเรา ทั้งๆที่ตัวเราอะไม่เคยรู้จักกับคุณ ไม่เคยรู้เรื่องราวของคุณเลย เราอ่านตามหน้าไพ่ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่อยากให้คุณแบบมีสตินิดนึง แล้วก็ ลองเอาไปปรับจูนนะคะ กับ เรื่องราวของคุณ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณ 100% หรือว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะคะ คุณอาจจะต้องมีสติในการดูนิดนึง แล้วก็พยายามอย่าคอมเมนต์อะไรที่มันบ่งบอกถึง ตัวตนของคุณ แล้วการที่คุณแบบมาคอมเมนต์แบบนี้ด่าคู่รักของคุณนู่นนั่นนี่อ่ะ มันคือการประจานตัวคุณเอง โอเคแหละ ถ้าคุณด่าเขาอ่ะ เมย์กับพี่แอดมินนะคะ ก็จะเหมือนกับไม่เป็นไรหรอก ก็ให้พื้นที่เขาได้ระบายไป แต่ ถ้าคุณมาด่าเรานี่หมายถึงว่าคุณล้ำเส้นเราแล้วนะ ใจเย็นๆ มีสติให้เยอะๆ คิดก่อนที่จะพูด เพราะว่าคำพูดมันเป็นนายเรา เวลาที่คุณพูดออกมาแล้ว คุณเอาคืนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณเลิกกันไปหลายปีแล้ว แล้วคุณอยากอัปเดตข่าวสารอะไรเขาแบบเนี้ย คุณอาจจะต้องไปส่อง ในพิธคารก็ได้นะ ถ้าคุณมาดูแบบเนี้ย มันรวมมากเลยอะค่ะ เพราะอันนี้คือคู่รักที่มีประเด็น แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลิกกับเขาไปนานหลายปีมากๆแล้วอะค่ะ 5 ปี 10 ปีแบบเนี้ย คุณกับเขาไม่ใช่คู่รักกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตั้งสตินิดหนึ่งเนาะ ดักไว้เลยเพราะว่า part อื่นจะไม่มีปัญหา ส่วนใหญ่ที่จะโดนด่าคือ part นี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามา ดูกันที่ลัคนาราศีนะคะ ของคุณของคู่ของคุณ ราศีแรกนะคะธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกรนะ ราศีพิจิกค่ะ ราศีมังกร ราศีเมถุนและราศีเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำให้กับคุณในเดือนนี้หน่อยค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีตุลคุณอาจจะต้องไปกรวดน้ำทำบุญกรวดน้ำเยอะๆนะคะ จะช่วยเสริมดวงให้กับคุณได้เยอะเลย อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำนะคะทำบุญกรวดน้ำให้เยอะๆค่ะ เพราะว่าบุญกุศลจะทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ดีขึ้น คุณอาจจะรู้สึกสบายใจมากขึ้น แล้วก็ในเดือนนี้ค่ะ คุณอาจจะต้องพักผ่อนเนาะให้เพียงพอ แล้วก็ ไม่มองว่าเดือนเนี้ยไม่น่าจะเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะในเรื่องของการใช้ชีวิตของคุณนะคะ สำหรับบางท่านที่คุณแต่งงานกันแล้วอะแล้วก็ทะเลาะกันหยุ่มหยิมอะ มีโอกาสที่คุณจะได้มีลูกด้วยนะคะ ไหนไม่ขอดูหน่อยนะ ขอดูสถานการณ์ความรักของคุณและคู่ของคุณนะคะ มันมีการทำอะไรด้วยอารมณ์ชั่ววูบไหม มีการตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบไหมคะ การที่คุณจะตัดสินใจบอกเลิกเขาหรือว่าตัดสินใจทำบางอย่างอะไม่อยากให้คุณแบบคิดให้ดีๆนะ อย่าบอกเลิกคู่รักของคุณด้วยอารมณ์ชั่ววูบนะ ชาวราศีตุล ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อะค่ะ มันมีความคิดถึงแม้ว่ามันจะจบไปแล้ว หรือว่ามีปัญหา มีดราม่าเกิดขึ้น แต่ในใจของคุณทั้งคู่เมย์มองว่ายังคงคิดถึงกันและกันอยู่ ยังคงมีภาพที่คุณกับเขามีความสุข ยังคงมีภาพที่คุณกับเขาอะค่ะเคยอยู่ร่วมกัน ในบางท่านในเวลานี้คุณอาจจะต่างคนต่างอยู่ด้วยก็ได้นะคะ ต่างคนต่างใช้ชีวิตมันน่าจะเป็นในเรื่องของระยะห่างของความสัมพันธ์ด้วยไหม อาจจะอยู่กันคนละที่คนละถิ่นหรือว่า ให้เวลาซึ่งกันและกัน ได้ไปคิดทบทวนเนาะในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ในบางท่านคุณอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วนะ ทีนี้ค่ะ ถ้ามีลูกด้วยกันแล้วทำอะไรมันก็จะต้องคิดถึงลูกให้มากๆเนาะ อาจจะ ยังไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจอะไรได้ในเวลานี้ค่ะ ก็ยังคงแบบติดในเรื่องของลูก ยังคงมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงิน ทรัพย์สินหรือว่าลูกเนาะ ยังต้องแบบ มีภาระรับผิดชอบร่วมกันอยู่นะคะ ยังไม่สามารถที่จะตัดขาดกันได้ 100% โอเคแหละ คุณอาจจะมีความเครียด ความกังวลใจ ความคิดมากในความสัมพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ขอดูในเดือนกันยายนนี้หน่อยนะคะ กันยายนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าในเวลาเนี้ยคุณแยกกันอยู่นะในเดือนกันยายนนี้ค่ะคุณก็อาจจะยังต้อง แยกกันอยู่ไปก่อนนะ แต่ทีเนี้ยจากหน้าไพ่ก็คือ คุณอาจจะมีความคิดถึงกันแหละยังคงนึกถึงวันเวลาเก่าๆที่มีร่วมกันนะคะแต่ในเดือนนี้เมย์รู้สึกว่าคุณก็ยังคงแบบเหมือนกับใช้ชีวิตคนโสดอะเนาะตัวเขาก็กลับมาใช้ชีวิตคนโสดเหมือนกัน อาจจะแบบมีการตกลงว่า เราแยกกันอยู่สักพักหนึ่งหรือว่าถอยห่างจากกันดีไหมในเดือนกันยายนนี้ก็จะยังคงเป็นแบบนั้นนะคะ ไม่อยากให้คุณระวังในเรื่องของคำพูดเนาะที่มันอาจจะสร้างประเด็นสร้างดราม่าให้กับความสัมพันธ์นี้ คำพูดอะค่ะถ้า เราใช้มันดีอะมันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้มันให้มันแย่ค่ะ มันก็อาจจะทำให้สถานการณ์แย่ลงได้นะคะคำพูดเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญนะสำหรับความรักนะคะ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกกับคุณในเดือนนี้คุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึง ถ้าคุณแยกกันอยู่ในเวลานี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นแบบนั้นในบางท่านถ้าคุณตัดสินใจที่จะหย่า ในเดือนนี้อาจจะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้หย่ากันเนาะ ในเดือนนี้ ไม่เห็นไพ่ของการที่ คุณกำลังคิดไตร่ตรองในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่คุณคิดเยอะคิดมากในการตัดสินใจ เป็นเดือนที่คุณคิดเยอะคิดมากแล้วก็ทบทวนปัญหาที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะน่าจะเป็นเดือนแห่งการทบทวนของคุณมากกว่าว่าคุณจะยังไงกับความสัมพันธ์นี้ จะยังไงกับเขาเรื่องลูกเรื่องภาระเรื่องหนี้สินจะเอายังไงน่าจะเป็นเดือนที่คุณคิดหนักอยู่พอสมควรนะคะแต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้นะคะสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณต้องการมันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้แต่ว่าก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆอ่ะคุณอาจจะต้องคิดเยอะอยู่พอสมควรคุณอาจจะต้องใช้สติคุณอาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถหรือว่าคุณอาจจะต้องใช้ปัญญาเยอะสักนิดหนึ่งในเดือนนี้นะคะ ไพ่บอกว่าคุณนะคะมีค่ามากพอนะสำหรับสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาค่ะคุณจะได้รับอย่างแน่นอนถ้าคุณปรารถนาที่จะกลับมามีความรักกลับมามีความสุขกับคนคนนี้ถ้าคุณปรับจูนกันได้ถ้าคุณพูดจากันด้วยคำพูดที่ดีอะค่ะมันมีโอกาสที่คุณจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่แต่ถ้าเกิดว่าคุณนะคะต้องการที่จะจบความสัมพันธ์นี้ คุณก็สามารถที่จะจบได้เหมือนกันนะคะ อย่างกับที่เมย์พูดกับคุณไปตั้งแต่แรกแล้วว่าคำพูดอะ พูดดีมันก็ดี พูดไม่ดีมันก็จะทำให้สถานการณ์ของเรามันแย่ลงนะ อันเนี้ยไพ่ขึ้นมาเตือนในเรื่องของคำพูดเลยค่ะ อยู่ที่คำพูดของคุณเลยนะ ชาวราศีตุล แล้วก็คู่รักของคุณด้วยอะค่ะ คำพูดน่าจะมีบทบาทสำคัญในเดือนนี้นะ คำพูด การเจรจา การตกลง การต่อรอง อยากให้คุณนะคะ คิดไว้ว่าทุกๆบททดสอบในชีวิตอะค่ะ มันเข้ามาเพื่อที่จะทำให้คุณได้เติบโต เข้ามาเพื่อที่จะทำให้คุณได้แข็งแกร่ง เข้ามาค่ะ เพื่อที่จะสอนให้คุณมีภูมิคุ้มกันและรู้จักการแก้ไขปัญหาและรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ คุณอย่าไปคิดว่าทำไมชีวิตเราต้องเป็นแบบนี้ ต้องเป็นแบบนั้น อยากให้คุณนะคะ รู้ไว้เลยค่ะว่ามันจะแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น สุดท้ายแล้วค่ะ ความเก่งของคุณ ความสามารถของคุณ ความฉลาดของคุณจะนำพาให้ตัวคุณนะคะ ผ่านวิกฤต ผ่านปัญหาที่กำลังเจออยู่ในเวลานี้ไปได้นะคะ ไม่ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง ไม่ว่าคุณจะเลือกหนทางไหนค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอย้ำอีกทีในเรื่องของคำพูดนะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีตุลในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ